สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 14 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพอให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากอาจารย์ชุดเต็มนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของอาจารย์ชุดเต็ม เพิ่นถือตัวเลขเพิ่นเขาเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะคะ พี่น้องคะตัวเลขของอาจารย์เนี่ย ชุดเต็มเพิ่นมีทั้งเบิดสิบคู่นะคะสิบคู่นี่สามารถซื้อบนซื้อล่างได้แล้วก็บ่กลับนะคะ แต่ว่าอาจารย์เราเน้นให้นะคะ เน้นให้บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งงวดวังหึงหันที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะงวดวังหนึ่งหันที่ผ่านมาเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเนี่ยเป็นโตเน้นพอดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะสำหรับการว่างแนวทางงวดแรกของอาจารย์ชุดเต็มค่ะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ วันนี้ก็มาถามข่าวแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของอาจารย์ท่านไหนมาฝากคะแม่คะ
เอาอาจารย์ชุดเต็มก่อนลูก
ได้ค่ะคุณแม่
ชุดเต็มมีสิบคู่ แต่ว่าเขาก็เน้นให้บนล่างอย่างละคู่
อืม
แล้วงวดที่ผ่านมาก็ถูกเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งด้วย
เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งวันที่แล้วนี่อาจารย์เน้นให้ไหมแม่คะ
อ่า เน้น
เน้นทั้งสองนี่เลยเหรอ
ชุดเน้น อ่า ชุดเน้นสองตัว
โอ้
แต่มันก็แม่ก็ว่ามันน่าสนใจก็เลยลองดู
ได้ค่ะคุณแม่
นั่นแหละ แต่ว่ามันก็เข้าของเขาอยู่ บางทีก็อาจจะเข้าบน บางทีก็อาจจะเข้าล่าง
ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าสองเลย
อืมจ้ะแม่
แม่ก็แต่ว่าเขาอาจารย์บอกว่าอยากให้ชุดเต็มไปดูเฉยๆแต่ว่าเน้นเอาให้อยู่
ค่ะ
อืมก็แล้วแต่จะไปเลือก
ค่ะ
อ่าเลขเขาก็มีไอ้เลขสามตัวก็ใส่หลักร้อยมาก็เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกค่ะ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ค่ะ
จ้ะแล้วก็เน้นไปสี่เจ็ดศูนย์
ค่ะ
ห้าหกล่าง
ห้าหกล่างค่ะ
เน้นห้าหกล่าง
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดแปดบน เน้น
เจ็ดแปดบนเน้นค่ะ
ใช่อันนี้มีแค่นี้แหละ แต่ชุดเต็มมันไม่ มันมีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
ห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
แล้วก็หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
แล้วก็แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
จ้ะมีแค่นี้แหละสิบตัวหรือเปล่า
สองสี่หกมีแปดแม่ค่ะสอง
อ่ะก็ไอ้ไม่นับห้าหกกับเจ็ดแปดเน้นเหรอ
อ๋อ อ๋อโอ้นับนับนับ
เออนั่นแหละ เพราะว่าพวกที่เน้นยังไม่ได้นับ
ค่ะ ค่ะแม่
ถ้านับมันครบสิบ
จ้ะ
นั่นแหละมีแค่นี้แหละที่
อืม
ของอาจารย์แต่ชุดเต็มนะ
จ้ะ
แต่ชุดเน้นมาก็นั่น แต่ว่าไอ้เขาก็ถูกไอ้สามตัวอยู่ไอ้เก้าแต่ว่ามันผิดหลักหลักตัวหนึ่งของเขาเก้าเก้าเจ็ดมันออกศูนย์เก้าเจ็ดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม ก็เลย แต่ก็ตัดเอานั่นแหละ แต่มันก็มีเก้าเจ็ดคู่มันอยู่
ค่ะ
คู่ แล้วก็เก้าหนึ่งก็มี
แม่ของอาจารย์นี้ต้องกลับไหมแม่คะ
ก็ก็มันสามตัวนี่ ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันงวดก่อนมันออกไม่ถูกอะ
ค่ะ
มันถูกแต่ตัวล่า ไอตัวหลังมันก็คงตัดนั่นแหละลูก
ไม่ไอไอสองตัวนี้กลับไหมแม่คะ
ก็ไม่ก็ยังไม่เห็นกลับนะที่ที่ดูมาน่ะ
อืมโอเคเขาคงจะคิดเป็นหน่วยเป็นสิบเลยนะแม่
ก็ดู
เขาคงไม่ได้ไอ้นั่นน่ะดังหน่วยเป็นหลักหน่วยหลักสิบเป็นหลักสิบอะไรประมาณนั้นน่ะ
ใช่ ก็คงไม่ เออเขาคงคงไม่กลับหรอกแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็จะแน่จะนอนแล้วเราถ้าเราชอบตัวไหนเราอยากกลับก็กลับไปอย่างเงี้ย
อืมจ้ะจ้ะแม่ได้ค่ะ
เออแล้วแต่เราแหละ แต่ว่า คือว่าไม่ประมาทคือตัวเราเองเนี่ย เราก็ว่ามันน่ากลับ
จ้า
แต่ว่าไอ้เลขไอ้ที่เขาถูกมันก็ไม่กลับนะลูก
ค่ะ ค่ะคุณแม่ได้ค่ะ
เลขที่เขาเน้นน่ะ มันไม่กลับ แต่ว่าก็แล้วแต่เราแหละ แต่กลับมันก็จะหลายตัวเนาะ
จ้า จ้าคุณแม่
อืมแต่บางทีก็ไม่กลับก็ตับแตกเขาว่า
อืม เออ แต่ว่าทุนน้อยนี่เอาสองคู่นี่เน้นแม่ห้าหกกับเจ็ดแปดนี่ทุนน้อยนี่
นั่นแหละ
ค่ะ
เขาเน้นมาสองคู่แค่นี้แหละ
ค่ะ
จากของอาจารย์นี้แหละ เพราะว่ามันแค่ดูดูในใบของเขาแล้วนะแอดมันในนั่นเลย มันก็เข้านะ
ค่ะ
แต่ละอาจารย์ละอาจารย์แต่ละเซียนเขาก็มีสถิติของเขา
ค่ะ
สถิติเข้าสถิติไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
อ่าแม่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ แม่ก็ไม่ได้ดูหมด นั่นหรอกแม่ก็ดูย้อนหลังแค่สองสามงวดแค่นั้นแหละ
อืม จ้าจ้าแม่
ไม่ได้ดูเยอะหรอก
จ้า
ก็เห็นว่ามันเข้าก็ลองดูแต่ว่าที่แรกว่าจะเอาแค่ไอ้พวกสองสามตัวที่เน้นมากับสองตัว ทีนี้แกก็เลยบอกว่าเอาไอ้พวกนี้ไปดูด้วยก็ได้นะฮะ
เพราะว่ามันก็ไม่มีหลายตัวเนาะไอ้ชุดเต็มแกก็มีแค่สิบตัวเองนะแม่
ใช่มีแค่สิบตัวนั่นแหละจากร้อยตัวเหลือสิบตัวนั่นแหละ
อืม เออสุดยอดนะ
แต่ว่าบนล่างด้วย
ค่ะ
มันเป็นบนล่างด้วยเหมือนกับล่างห้าตัวบนห้าตัว แต่แกก็เน้นว่าไอ้ล่างกับห้าหกน่ะ
จ้ะ
เน้น
ค่ะ
ไอ้บนก็เจ็ดแปดอย่างเงี้ย แกเน้นมาอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ
อ่าแต่ว่าห้าหกเนี่ยคงจะเป็นเป็นล่างมากกว่า ตัดออกจากไอ้เจ็ดห้าหกเนี่ย
จ้ะ จ้ะคุณแม่
ไอ้บนแต่แม่ก็ว่าแกเน้นสามตัวสี่ศูนย์ไอ้เจ็ดศูนย์หรือแกกลัวมันจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ก็ไม่รู้นะ
จ้ะ
แกก็เลยไปเอาเน้นไอ้สองตัวเจ็ดแปด
ค่ะคุณแม่
อืมก็ไม่รู้อะเนาะเขาทำยังไงเราก็ไม่รู้
จ้า จ้าคุณแม่
บางทีเราก็สุนหน้าไอ้เราก็สงสัยอะแหละว่าทำไมเน้นสามตัวนี้แล้วไม่เน้นสองตัวตัวเดียวกันอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
อืม
จ้าคุณแม่
หรือเขาคิดว่ามันจะมาตัวนี้มาตัวนั้นอีก
ค่ะ
จะมีแค่นี้เหรอลูก
เอาหนูทวนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ของอาจารย์ชุดเต็มนะคะแม่แม่คะอ่างวดที่แล้วนี่เข้า 97 กับ
จ้ะ
91 เลยนะคะ
ใช่
นะคะงวดนี้ก็เลข 3 ตัวก็จะเป็น 756 กับ 470 เน้น 470 นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ตัวล่างไอตัวเน้นก่อนเนาะล่างนี่เน้น 56 บนเน้น 78 นะคะ
จ้ะจ้ะ
แต่ทีนี้ชุดเต็มค่ะก็จะมี 58 อ่า 57 58 50 67 68 60 แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหกกับห้าเจ็ดนะคะ
จ้ะ
ชุดเต็มสิบคู่จะแม่ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อืมเอามีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้าจ้าคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มาก ๆ เลยค่ะ
จ้ะจ้ะ
คุณแม่คะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากอาจารย์ชุดเต็มนะคะงวดเบื้องหนึ่งหันตัวเลขของอาจารย์เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะคะ อันนี้จากสถิติที่คุณแม่โคราชได้ไปเบิ่งอ่านำอาจารย์นะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์ชุดเต็มได้มาวางแนวทางเป็นงวดแรกตัวเลขของอาจารย์เนี่ย ชุดเต็มเพิ่นมีทั้งเบิด10คู่นะคะ10คู่ แต่ว่าเพิ่นเน้นให้บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นตัวตรงๆแบบนี้ละบ่ต้องกลับนะคะ จากสถิติของอาจารย์เพิ่นนะคะ พี่น้องคะบัดนี้เราก็มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์สำหรับการวางแนวทางงวดแรกของมื้อวันที่ 16ธันวาคมนะคะ ตัวเลขของอาจารย์ชุดเต็มค่ะมี57 58 50 67 68 60 80 70 56 แล้วก็เจ็ดแปดนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มนะคะวันนี้อาจารย์เรามาเน้นล่างให้ค่ะ เน้นล่างเม็ดเดียวคือหาหกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเน้นล่างเม็ดเดียวหาหกเน้นบนเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดนะคะ พี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รู้ทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ